นี่นะครับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับน้องๆ ถ้าใส่ EI เสร็จแล้วนะครับ มันไม่สนิทนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ใส่ตรงนี้นะครับ วางให้ตรงนะครับ แล้วก็อัดเลยนะครับ นี่ กลับด้านนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สนิทแล้วนะครับ สวยเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ การใส่ EI ให้มันแน่น